ชมเป็นน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยอ่ะ
อะไร
พอ
ชมพี่ด้วยสิ
ยิงคู่กับเอกกี้แล้วแยกออกเลยอะไรน่ารักอะไรน่าเกลียด
มันก็มีบ้างบางคนก็ชมช่างน่ารักบางคนก็ด่าแกว่าน่าเกลียด
แต่เชื่อหรือไม่คือขณะที่แบบชมเราแม่คงแม่ค้าอย่างนี้โอ้ชอบลงรายการเรามากเราบอกว่างั้นลดราคาของให้ด้วยลดไหมไม่ลด
ไม่หรอก ใจลอยอ่ะแต่ไม่เป็นไรแต่เรา
เพื่ออะไรอ่ะ
I love you นะนี่จะบอกว่า
เราก็ยังอุดหนุนทุกคนต่อไป
ถูกต้องนะฮะแล้วเราจะบอกว่าเราขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนรายการ Green Insight ของเราขอบคุณมากเลยติดตามเราต่อไปนะจ๊ะทำให้เรามีพลังมีพลังกายในการที่จะทำงานต่อไป อย่ามองตรงนั้นตึงตึงตึง
เอกกี้ทวังหนักเหม็งมาก
พูดจาน่าเกลียด อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าศิลปินในงานนี้เนี่ยจะบอกว่าโอ้โหเลิศนะเพราะว่าเราจะพาคุณเนี่ยไปตรุษชิลกิจกรรมของชิล
ก็จะต้องมี ตีแล้วก็หมวยมาให้สมชื่องานบรรยากาศหน้างานเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนเลือดถ้อยเลยอ่ะลองดูเลยอ่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเพื่อเข้างานนี้
งานนี่เลยเฉพาะเลยอ่ะ
เลือดช่วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ 财神来敲我家门，娃娃来点灯，新年红包着鞭炮声，多财又多福。
สวัสดีครับดีเจเอิร์ธครับจาก Chill FM 89นั่นเองนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MusicChillOut ครับ วันนี้ธีมที่เราจะเจอกันคือวันตรุษชิลนั่นเองนะครับผมนะครับ แน่นอนวันตรุษครับดีเจหน้าตี๋ขนาดนี้ครับศิลปินก็มีทั้งตี๋และหมวยครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอกับเริ่มจากตี๋ก่อนนะครับรุจสุภรุตนั่นเองนะครับดิวนี่ก็แอบตี๋เล็กน้อยเหมือนกันนะครับฝั่งหมวยจะเป็นลุลาครับซึ่งแขกรับเชิญของเราลุลาเขา confirm ว่าหมวย ไม่ใช่ครับลุลาเขา confirm ว่าตี๋แน่นอนนะครับนั่นคือแหนมรณเดชนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงกับ MusicChillOut ครับ
ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้ และจะยังไม่รีบไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้
เธอจะเป็นอีกคนหรือเปล่าจะเป็นอีกคนหรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างเดิมหรือเปล่าจะเป็นอย่างเดิมหรือเปล่า เหมือนที่ฉันนั้นเคยเจอหรือยังไง จะโดนอีก หรือเปล่า หรือว่าฉันนั้นมันกำลังจะเสียเธอไป หวั่นใจเหลือเกิน
ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่คอยได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม อยากจะเอาหัวใจไปกลางฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป
เอาล่ะ ศิลปินที่จะมา MusicChillOut ตรุษชิลที่เห็นไปเนี่ยก็ล้วนแต่อาตีอาหมวยทั้งนั้น วันนี้เริ่มกันที่ศิลปินที่เป็นแฟนรายการ Green Insight ของเราอย่างเหนียวหนึบ
เราจะเริ่มต้นด้วยเพลง1 2 3จะเป็นตุ๊กตานารักบองถนนแห่งความรัก
โอ๊ยช้าไม่โปรยเลย ไม่ลงกรอก
คุณผู้ชมทางบ้านไล่กิ่งหรือเปล่า
อีบ้าเราแต่งตัวเป็นลุลาซะหน่อยลุลาชอบใส่กระโปรงอย่างนี้
ใช่เขาชอบใส่เขาเป็นคนที่ชอบใส่กระโปรงมะ เบง ทำไมพักเหม็งวะ
ไม่เหม็น
เปลี่ยนชื่อละนางต้องเหม็น
ไม่เอาฉันชื่
เป็นต้องกิ่งของความเหม็น
อบล็อกเกอรี่ส่วนเธอชื่อบุ้งกี่ไง
ต้นเหม็น
นี่อ่ะนี่เลยลุลาพูดถึงลุลาทีไรนะแบบผมชอบมากเลยอ่ะชิมคนที่แบบว่าม้วยหมวยแล้วร้องเพลงออกมาได้โอ้โหแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ป๊อปเคลลี่บาบาเขาล้อรู้ล่ะว่าแปะ
บอสโนวามาก แหมป๊อป แหมป๊อปหุ่นดีมากเลยนะเพราะว่าลุลาของเรา
นะ ศิลปินคนไหนนะครับที่หน้าตาตี้ตีมวยหมวยนะครับให้ส่ง SMS เข้ามาได้ที่ 4802205
อ่ะตอนนี้เราไปฟังเพลงจากศิลปินหมวยคนเดียวของงานนี้กันดีกว่านะฮะนั่นก็คือลุลานะฮะมีเพลงใหม่จังหวะแนว Bossa Nova มาฝากกันด้วยเพลงนี้ครับราตรีนี้ยังอีกแสนไกล
สวัสดีค่ะลุลานะคะ วันนี้ค่ะลุลาก็มาร่วมงานนะคะ MusicChillOut ตอนวันตรุษชิลค่ะ ก็เขาบอกว่าเป็นตอนตีหมวยนะคะ ก็ คิดว่าเหตุผลที่เลือกเพราะว่าหน้าหมวยเนี่ยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีศิลปินมาร่วมงานเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้สิ่งที่พิเศษนะคะที่ลุลาเอามามอบให้กับผู้ฟังชาวชิลเนี่ยก็จะมีเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่าเพลงราตรีนี้อีกแสนไกลค่ะ แล้วก็มีเพลงพิเศษที่ร้องคู่กับคุณแหนมรณเดชนะคะ นั่นก็คือเพลงให้ฉันดูแลเธอเป็นเวอร์ชั่นเพลงคู่ค่ะ มามอบทุกคนนะให้ทุกคนนะคะในเดือนแห่งความรักแล้วก็เดือนแห่งวันตรุษจีนด้วย ดีนะคะเนี่ยไม่ต้องใส่แบบว่าอะไรอะแปะยิ้มออกมาแจกใจ
หันไปมองนาฬิกาฉันรู้สึกว่าเดินช้าเหมือนจะนานเป็นปีเธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าในค่ำคืนนี้มันฉันดูเงียบเหงาเธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นสีเทาๆเพราะเธอนั้นรู้สึกไม่ได้ต่างกับตัวฉันฉันก็เลยอยากรู้ว่าเธอสองจะดี จากโลกเดิมๆจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไป ไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คนราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้และจะยังไม่รีบไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็โศกเดี๋ยวก็ซึมเดี๋ยวก็เหงาเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็แปลกเดี๋ยวก็ปวดแต่ไม่ช้าไม่ทันไรก็หายเดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็ลอยเดี๋ยวก็ลืมไปหมดแล้วแล้วก็ใจสบายไว้สิแต่เธอนั้นจำแล้วไม่ลืมก็ไม่แคล้วที่ฉันนั้นจะต้องถามว่าจะสองเราจะหนี จากโลกเดิมๆจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไป ไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คน ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้และจะยังไม่รีบไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้ ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ ตอนเธอขับรถฉันกลัวเธอจะเหงา ถนนก็ยังอีกยาวจะปล่อยเธอเหงาไปคนเดียวได้ไง ความรักก็เหมือนขับรถ ต้องมีจุดหมายปลายทางในใจ และสำคัญกว่าสิ่งไหนเธอควรจะมีใครเคียงข้างกัน เจอแดดลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอ มีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอนอ้าว one two three อยากให้รู้ที่อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน เธอเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน วันไหนที่เธอขับรถ แล้วเจอทางคดเคี้ยวจนเปลี่ยวใจ ขอให้มองที่ฉัน แล้วเธอจะยิ้มได้ในทันใด เจอแดดลมฝนเจออะไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน <laughs> จะเป็นตัว บนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้ที่อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน Hey, hey,
ต่อไปนี้เป็นการประกาศรางวัลออสการ์
อะไร มุกไหนเนี่ย
8 มีนาคมนี้นะออสการ์นะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ต้องติดตามชม
โอ้ยตอนที่รายการ on air แล้วอาจจะเรียกว่า